เดี๋ยวมาดูปลาบ่อของผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับ มีตัวกัดจริงๆด้วยครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม มีตัวออกมากัดจริงๆด้วยนะครับ เป็นปลาช่อนบ่อของผมเองนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ ปลาหายากนิดนึงนะครับ เป็นปลาช่อนครับไซส์สวยเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยลงที่เดิมแล้วกัน พอดีว่าเป็นฝนตกใหม่ด้วยนะครับ ไปพันกับสายเบ็ดอีกนะครับ สักครู่นะครับทุกคน บ่ปอใหญ่ป่ะ บ่ใจมันขำเบ็ดเขาเอาไว้นี่ มันขำเบ็ดเขาเอาใส่ไว้นี่
เบ็ดหยัง ปอดีตกแกงกันหรอ
นะครับ ใส่ปลา นี่ เป็นปลาช่อนบ่อนะครับ ไม่เชิงว่ามันเข้ามาอยู่เองนะครับ เป็นปลาช่อน เป็นบ่อสำหรับเอาไว้ทำนานะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราปลดปล่อยนะ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อชงไคเค่นนะครับ ตกเล่นๆครับผม โอเค ดูท้อง เดี๋ยวเราจะปล่อยเข้าไปนะครับ เป็นปลาบ่อของเราเอง ปกติตรงนี้เราจะปล่อยปลานิลไว้นะครับ โอ้ ไปเรียบร้อยครับ ปลานิลใหญ่เมื่อกี้ บ่อเล็กนะครับ ไม่น่าจะมีตัวมากัดอีกละ